คุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ประตูกั้นธรรมดาไม่สวยงาม ปิดไม่มิด แผงกั้นเป็นสนิม ต้องเสียงบประมาณในทุกๆปี ร้านไทยจราจร ขอแนะนำแผงกั้นสแตนเลสยืดหดได้ ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องใช้ราง เพราะมีล้อเลื่อน ประหยัดงบประมาณในการติดตั้งได้อีกหลายหมื่นบาท แผงกั้นยืดหดได้ สามารถกั้นพื้นที่ห้ามเข้า เพิ่มความปลอดภัยในสถานที่ได้ 100% รับประกันสินค้า 1 ปีเต็ม บริการดูหน้างานฟรี และให้คำปรึกษาฟรี ทางเรามีบริการจัดส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑล
อยากทราบว่าตอนยืดแล้วความยาว 2 เมตร แล้วถ้าหดแล้วจะเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ 50 เซนติเมตรค่ะ
อยากทราบว่ามีการจำกัดความยาวไหมคะว่าทำได้ยาวสุดกี่เมตร
ทำได้ยาวสุดอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้ความยาว 40 เมตร ทางเราแนะนำให้ใช้เป็น 2 ตัวค่ะ
อยากทราบวัสดุเกรดอะไรคะ และความหนาของสแตนเลสกี่มิลคะ
วัสดุสแตนเลสเกรด 304 ความหนาของสแตนเลสอยู่ที่ 0.7 มิลค่ะ
แผงกั้นยืดหดได้สแตนเลส การติดตั้งจะต้องมีการเจาะยึดแผงไหมคะ หรือมีการติดตั้งแบบไหนคะ
มีการเจาะยึดแผงนะคะ จะเจาะยึดตรงปีกของแผงค่ะ จำนวนด้านละ 1 ตัวค่ะ ใช้พุงน็อตด้านละ 1 ตัวค่ะ
อยากทราบว่าพอดีพื้นที่หน้างานเป็นพื้นที่ทางลาด และบางจุดก็เป็นพื้นที่ไม่เรียบ พื้นที่หน้างานแบบนี้สามารถติดตั้งแผงกั้นยืดหดได้ได้ไหมคะ หรือต้องมีการปรับเตรียมพื้นที่อย่างไรคะ
แนะนำให้ลูกค้าปรับพื้นที่หน้างานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะได้ใช้งานได้สะดวก ถ้าไม่มีการปรับพื้นที่หน้างานอาจมีหินติดล้อได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ Facebook Page และกด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าและบริการใหม่ๆของร้านไทยจราจร